น่าจะเคยได้ยินคำแนะนำสุดคลาสสิกกันมาบ้างใช่ไหมฮะว่าเวลาวิ่งเนี่ยให้วิ่งโดยใช้ก้น แต่พอเอาเข้าจริงหลายคนก็แบบ เอ๊ะมันทำยังไงนะ งงไปหมดเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือกเลย โดยอิงจากความรู้ของคุณยูอิจิโคบายาชิ ที่เป็นทั้งอดีตนักวิ่งระดับโลก แล้วก็เป็นโค้ชที่เก่งมากๆเลยครับ
คือปัญหานี้เป็นอะไรที่นักวิ่งเยอะมากเจอเหมือนกันหมดเลยฮะ คือพยายามจะใช้ก้นวิ่งแล้วนะ แต่มันกลับรู้สึกฝืนๆ ไม่เป็นธรรมชาติ หรือบางทีก็ไม่เห็นจะต่างจากเดิมเลย เอาละการวิเคราะห์นี้จะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดนี้กันครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มาทำความเข้าใจกันดีกว่าว่าทำไมไอ้ความพยายามจะใช้ก้นแบบที่เราเข้าใจกันเนี่ย มันถึงไม่ค่อย work
เนี่ยแหละครับคือต้นตอของปัญหาเลย พอเราใช้ก้นไม่เป็นเนี่ยร่างกายมันก็จะหาทางชดเชยโดยอัตโนมัติ โดยการไปเค้นพลังจากส่วนขาด้านล่างแทน ซึ่งคุณโคบายาชิเคเขาชี้เลยนะฮะว่าจริง ๆ แล้วหัวเข่ากับข้อเท้าเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นตัวสร้างพลังหลักในการวิ่งเลยครับ
ทีนี้พอใช้ผิดส่วนผลที่ตามมามันก็น่าสนใจมากเลยฮะ คือการไปใช้เข่ากับข้อเท้าเยอะๆเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เราเปลืองแรงโดยใช่เหตุนะ แต่ยังทำให้วิ่งได้ไม่ดี แถมยังเสี่ยงเจ็บตัวอีกต่างหาก แล้วจังหวะถีบตัวมันจะดูแปลกๆครับ เหมือนขาเรามันสะบัดสะบัดไม่มีแรง ที่นักวิ่งเขาเรียกกันว่าอาการขาปัดนั่นแหละครับ
และนี่คือไฮไลท์สำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้เลยครับ นั่นก็คือกล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่แบบเดียวนะครับ แต่ละส่วนทำงานไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไง โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ คือไอ้เจ้าตัว gluteus medius เนี่ยมันอยู่ลึกๆหน่อย หน้าที่ของมันคือเป็นตัวพยุงครับ เป็นตัวสร้างความมั่นคง พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนฐานปล่อยตัวให้เรานั่นเอง ส่วนเจ้า gluteus maximus ไอ้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นกันดี อันนั้นแหละครับ คือเครื่องยนต์ตัวจริงเลย เป็นตัวที่สร้างพลังส่งเราไปข้างหน้า
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ลำดับก่อนหลังเนี่ยสำคัญมาก คือเราต้องสร้างฐานที่มั่นคงจาก gluteus medius ให้ได้ซะก่อน แล้วไอ้เจ้าเครื่องยนต์อย่าง gluteus maximus ถึงจะทำงานสร้างพลังได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
เอาละครับ มาถึง part ที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เราจะมาเริ่มลงมือฝึกกันเลย กับท่าที่จะช่วยปลุกกล้ามเนื้อสำหรับพยุง หรือเจ้า gluteus medius ของเราให้ตื่นขึ้นมาทำงานกันครับ
ท่าแรกนี้นะครับชื่อว่า standing leg lift and pulse เป็นท่าที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากๆ เลยนะฮะ ซึ่งคุณโคบายาชิเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโค้ชระดับตำนานของญี่ปุ่นเลยทีเดียว โอเค เรามาดูวิธีทำกันแบบช้าๆ ชัดๆ นะครับ เริ่มจากยืนตรงๆ ให้น้ำหนักตัวลงไปตรงกลางข้อเท้าพอดี เกร็งแกนกลางลำตัวไว้นิดนึง จากนั้นค่อยๆ ยกเข่าขึ้น ยกให้สูงที่สุดเท่าที่ร่างกายเราจะทำได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ยกแขนข้างเดียวกับขาที่ยืนเนี่ยให้เหยียดตรงขึ้นไปเลย พอถึงจุดที่ยกสูงสุดแล้ว ให้ลองพยายามขยับเข่าที่ยกอยู่ให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึง ย้ำย้ำซ้ำๆ ความรู้สึกที่ถูกต้องที่ต้องหาให้เจอคือ ก้นของขาข้างที่ยืนเนี่ยมันจะเกร็งจนแข็งโป๊กเลยครับ แล้วก็ต้องระวังข้อผิดพลาดพวกนี้ให้ดีเลยนะฮะ ถ้าเราเหวี่ยงขาแรงๆปุ๊บ มันจะกลายเป็นการใช้กล้ามเนื้อหน้าขาแทนทันที เข่าข้างที่ยืนต้องเหยียดตรงไว้นะครับ ข้อเท้าของขาข้างที่ยกอยู่ก็ต้องล็อกไว้ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลย คือต้องยกเข่าให้สุดความสามารถจริงๆ พร้อมกับเหยียดแขนให้ตรง คือไอ้จุดเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับที่สร้างความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย สุดยอดครับ ไปต่อกันที่ท่าที่ 2 กันเลย ท่านี้เราจะไปปลุกเครื่องยนต์ของเรากันบ้างครับ จะเน้นไปที่กล้ามเนื้อสำหรับสร้างพลัง หรือ gluteus maximus และส่วนก้นด้านล่างนั่นเอง
ท่านี้มีชื่อว่า Hip Hinge and Bounce นะครับ ก็จะเป็นท่าที่ Advanced ขึ้นมาอีก step หนึ่งเลย
วิธีทำก็คือเริ่มจากเอนตัวไปข้างหน้า แล้วเหยียดขาข้างหนึ่งไปด้านหลังให้ตรงเลยนะฮะ พร้อมๆ กับเหยียดแขนข้างเดียวกันกับขาที่เหยียด เหยียดไปข้างหน้าตรงๆ จุดที่สำคัญที่สุดขีดเส้นใต้ไว้เลย คือต้อง keep สะโพกให้ขนานกับพื้นตลอดเวลา ห้ามให้มันบิดเปิดออกด้านข้างเด็ดขาดเลยนะฮะ จากนั้นก็ล็อกข้อเท้าไว้ แล้วก็เด้งเบาๆ ย้ำว่าเบาๆนะครับ โดยที่ความรู้สึกเนี่ยต้องมาจากก้นนะ ไม่ใช่มาจากเข่า แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ย อาจจะหากำแพงช่วยพยุงตัวไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน ก็เหมือนกับท่าที่แล้วเลยครับ เรื่องฟอร์มนี่สำคัญสุดๆ ข้อผิดพลาดที่ต้องคอยเช็คตัวเองตลอดสำหรับท่านี้ก็คือ สะโพกมันบิดเปิดออกข้างหรือเปล่า เราใช้เข่าเด้งหรือเปล่า หลังงอไหม แล้วก็ข้อเท้าล็อกดีแล้วหรือยัง ถ้าพลาดจุดพวกนี้ไป มันก็จะกลายเป็นว่าเราไปใช้กล้ามเนื้อผิดส่วนอีก แล้วก็ไม่ได้ผลอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ปลุกกล้ามเนื้อทั้งสองส่วนให้ตื่นขึ้นมาทำงานแล้วเนี่ย ทีนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับผลลัพธ์ของมันแบบทันทีทันใดเลย
เราจะมาทดสอบกันด้วยท่าที่แบบว่า ง่ายมากๆ แต่จะทำให้เห็นความแตกต่างได้แบบชัดเจนสุดๆ ไปเลยครับ
ใช่แล้วครับ ไม่ผิดหรอก แค่ลองเดินยกเข่าสูงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ หลังจากที่ทำสองท่าเมื่อกี้ไปนะ จะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย การยกขามันไม่เหมือนเดิม มันต่างไปจากเดิมแบบสิ้นเชิงเลย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ฐานปล่อยตัว หรือ the launchpad effect พอไอ้เจ้ากล้ามเนื้อตัวพยุงของเราหรือ gluteus medius เนี่ยมันถูกปลุกให้ตื่นแล้ว มันก็จะทำหน้าที่สร้างฐานที่มั่นคงมากๆทำให้ขาอีกข้างเนี่ยยกขึ้นมาได้แบบ ง่ายดายเป็นธรรมชาติเหมือนมีคนมาช่วยยกขาให้เลย การเคลื่อนไหวจะลื่นไหลขึ้นคนละเรื่องเลยครับ คุณโคบายาชิเปรียบเทียบความรู้สึกนี้ไว้ได้ดีมากเลยนะฮะ เขาบอกว่ามันเหมือนกับกล้ามเนื้อของเรากำลังจะบอกเราว่า ในที่สุดก็ใช้ฉันเป็นสักทีนะ มันเป็น moment ที่แบบร่างกายกับความคิดเรามันคลิกกันพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บทสรุปของการวิเคราะห์นี้ก็คือ การวิ่งที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เริ่มตอนที่เราออกสตาร์ทหรอกครับ แต่มันเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เริ่มจากการเตรียมร่างกายให้พร้อม การปลุกกล้ามเนื้อให้ถูกส่วนนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกให้เราวิ่งได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือวิ่งได้สนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ